สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องวัดความเค็มในน้ำหรืออาหารนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น N S ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หน้าตาตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในอุปกรณ์นะคะก็จะมีถ่านแถมไปให้หนึ่งแผงนะคะ จะมีสี่ก้อนนะคะ เรามาดูฟังก์ชันของรุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นขนาดเล็กพกพาง่ายค่ะ สะดวกใส่ในกระเป๋าเสื้อกางเกง ไม่ทำให้มันเกะกะพื้นที่นะคะ คือพกพาสะดวกใช้งานง่ายค่ะ วัสดุโดยรอบนะคะทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส นะคะ บวก copper กันน้ำนะคะ ก็สามารถใช้กับอาหารที่เป็นชนิดน้ำได้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะทนต่อความร้อนและแรงกระแทกได้ดีนะคะ ใช้การทดสอบค่าการนำไฟฟ้าเพื่อวัดความเข้มข้นของเกลือในอาหารเหลวนะคะ รุ่นนี้นะคะจะใช้งานง่ายค่ะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเปิดปุ๊บแล้วมันจะมีไฟขึ้นให้นะคะ เป็นสีเขียว แล้วเราก็ไปวัดกับในอาหารนะคะ ก็คือกดตัวนี้ค้างไว้จิ้มกับในอาหารหรือในพวกน้ำนะคะ มันก็จะวัดความเค็มให้ค่ะ ก็จะขึ้นระระดับความเค็มอยู่ในประมาณนี้นะคะ จะเป็นแถบเจ็ดแถบแบบนี้นะคะคำนวณได้อย่างรวดเร็วนะคะ ภายใน ห้า วินาทีและแม่นยำนะคะ ด้านหน้าก็คือจะมีแถบ แอล อี ดี ทั้งหมด เจ็ด แถบเพื่อแสดงสถานะของของเหลวที่กำลังทดสอบนะคะ ตัวเปอร์เซ็นต์ของระดับความเค็มนะคะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก นะคะ ความเข้มข้นจะอยู่ที่ระดับกลางนะคะ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความเข้มข้นหนาแน่นนะคะ หนึ่งจุดสาม ถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระดับความเข้มข้นสูงนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท medicvalu dot com ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ